สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเตาจีนโบราณที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกันค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์ใหญ่ ถ่านสามหัวสีแดงค่ะ สามารถวางหม้อได้ถึงเบอร์ สี่สิบห้า ค่ะ ส่วนวิธีการจุดเตาถ่านก็ง่ายมากค่ะ ในคลิปก็จะใช้ถ่านและทิชชู่ชุบน้ำมันจุดไฟค่ะ และสามารถใส่ไม้ฟืนเล็กๆลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีวิธีอื่นในการจุดเตาถ่านก็สามารถจุดได้เหมือนกันค่ะ จุดแบบไหนก็ติดค่ะ และทุกรุ่นที่ร้านก็สามารถวางเครื่องปรุงต่างๆด้านบนแบบนี้ได้เลยค่ะ สะดวกและไม่กินพื้นที่เยอะค่ะ เป็นเคาน์เตอร์เตาที่ยกวางแล้วพร้อมใช้งานค่ะ และช่องด้านล่างก็ยังสามารถใส่ของหรือถ่านก้อนก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีให้เลือกสีสีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว และขาวค่ะ และหน้าร้านของเราก็ยังมีอีกหลายรุ่นหลายแบบค่ะ งานจะมีสองเกรดค่ะ เกรด เอ งานหินขัด เกรด บี งานปูนค่ะ มีทั้งแบบ